ผบ.ตร.ประชุมเตรียมความพร้อมการประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม โดยมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยเป็นเจ้าภาพ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมประชุมคณะกรรมการ และคณะทำงานการประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม ซึ่งการประชุมตำรวจอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม จะมีหัวหน้าตำรวจจากประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ และประเทศอื่นๆ ร่วมประชุมทั้งหมด สามสิบสาม ประเทศ รวมทั้งตำรวจสากลอินเตอร์โพล รวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ สามร้อยสิบ คน กำหนดการประชุมและจัดกิจกรรมจำนวน สาม วัน ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยในช่วงแรกจะเป็นการประชุมใหญ่ร่วมกัน และจะเป็นการประชุมแยก สาม ประเด็นคือ คอม เอ คอม บี และ คอม ซี รวมทั้งการหารือประเทศคู่เจรจาและการประชุมเชิงปฏิบัติการเวิร์กช็อป เน้นการสร้างความร่วมมือและเป็นรูปธรรม รวมทั้งบังคับใช้กฎหมายกับนานาประเทศ ประสานงานด้านการข่าวและข้อมูลสำนักงานตำรวจแห่งชาติสากล เน้นหนักการป้องปรามอาชญากรรมออนไลน์ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ การค้ามนุษย์ ค้าอาวุธ ยาเสพติด การเคลื่อนย้ายคนต่างด้าว รวมทั้งการแลกเปลี่ยนความร่วมมือกันทางวิชาการ และการฝึกอบรม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เวียนมาเป็นเจ้าภาพในการประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียน คาดว่าจะเป็นการก่อให้เกิดความร่วมมือในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม โดยทุกประเทศได้ให้ความใส่ใจในประเด็นหัวข้อการประชุม โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนข้อมูล การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ที่ส่งผลกระทบต่อทุกประเทศ โดยเฉพาะเขตอำนาจศาล การสืบสวน จับกุมตามหมายจับ และส่งตัวผู้ต้องหาให้กับประเทศต่างๆ นิติวิทยาศาสตร์ และพิสูจน์หลักฐาน รวมทั้งการจัดตั้งวอลลุ่มศูนย์บริหารงานประสานงานการปฏิบัติในประเทศไทย สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน